ครับสวัสดีครับ ก็มาพบกับ ช่อง Panyawat นะครับ ก็ วันนี้จะมาแนะนำสูตรนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ กับสูตร เลขท้ายสามตัวนะครับที่ผ่านไป นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตร คิดจากหลักร้อยบวกหลักพันนะครับ ได้ค่าเท่าไหร่ให้นับเพิ่มอีกสองแต้มนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้กับ จะเข้ากับ เลขบนและเลขล่างนะครับ คิดยังไงมาดูกันนะครับ แล้วก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะ คำนวณหาจากวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ห้าเก้า นะครับ คำนวณ หาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ห้าเก้า นะครับ มาดูครับ ใช้หลัก หลักร้อยก็คือสามนะครับ หลักพันก็คือสี่ สี่บวกสามได้เจ็ดนะครับ จะใช้เด่นเจ็ด แล้วก็นับเพิ่มอีกสองแต้มนะครับ เป็นเจ็ด แปด เก้า นะครับ จะมาเข้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ เข้าตัวไหนครับ มาดู นะครับ เข้าเก้าครับ เข้าเก้า เป็นศูนย์เก้าล่างนะครับ เป็นเด่น วิธีหาเลขเด่นนะครับ เพื่อหาประกบคู่ กับตัว ตัวที่เราชอบ หรือเป็นเลขวิ่งก็ได้นะครับ ต่อมาครับ คำนวณหาจาก วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ใช้หลักร้อยบวกหลักพันเหมือนเดิมนะครับ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านะครับ เอาเฉพาะหลักหน่วยครับ เป็นห้า หก เจ็ดนะครับ นับต่ออีกสองแต้ม นะครับ จะมาเข้า วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ เข้าตัวไหนครับ มาดู อ่า นี่ครับ เข้าเลขหกครับ หก สี่ ครับ ตัวนี้เป็นเข้าเลขหกครับ อ่า ต่อมาครับ คิดไม่ยากครับ คิดง่ายๆครับ อ่า คนที่ชอบก็คิดตามนะครับ คนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ สุดแล้วแต่ละคนนะครับ อ่า คิดเลยครับ เอ่อ สามบวกหกนะครับ หลักร้อยบวกหลักพัน สามบวกหกได้เก้าครับ เด่นเก้าครับ นับต่ออีกสองแต้ม เก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ดก็เป็นศูนย์ หนึ่งนะครับ เอาเฉพาะหลักหน่วย เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่งครับ อ่า ได้วันที่หนึ่งมีมีนานะครับ เข้าตัวไหนครับ เข้าศูนย์ครับ นี่ครับ เข้าศูนย์ เป็นเลขล่าง นะครับ ต่อไปครับ ต่อเนื่องเลยครับ ไม่ช้านะครับ เสียเวลา นะครับ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าเหมือนเดิมครับ เป็นสิบห้าเป็นห้า หก เจ็ด นะครับ ห้า หก เจ็ด เด่นห้าเด่นหกเด่นเจ็ดครับ มาดูกันครับว่าวันที่สิบหก มีนาคม ห้าเก้านะครับ จะมาตัวไหนครับ เด่นห้าเด่นหกเด่นเจ็ดนะครับ สำหรับคนที่ติดตามนะครับ ก็ ก็ให้ ถูกรางวัลนะครับ ก็ให้รวยกันทุกคนนะครับ ผมก็ แนะนำสูตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตร ที่เขียนมือนะครับ ที่ผ่านมาที่อยู่ในช่อง Panyawat นะครับ จะเป็น ใช้งานของ PowerPoint นะครับ ก็วันนี้ก็ อยากมาเล่าวิธีทำให้เพื่อนๆที่ติดตามนะครับได้ ไปด้วยกันนะครับ คิดไปด้วยกัน คิดไปพร้อมกันนะครับ เป็นเด่นห้าเด่นหกเด่นเจ็ดนะครับ เด่นตัวไหนครับไปดูในเลขกำลังวันนะครับ ช่อง Panyawat ครับ วันที่สิบหกมีนานี่ครับ เป็นวันพุธนะครับ ที่จะ ออกรางวัลวันที่สิบหกมีนาครับเด่นห้าเด่นหกเด่นเจ็ด ตัวนั้นแหละครับที่จะมานะครับ ก็ ติดกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามช่อง Panyawat นะครับ เลขกำลังวันก็มีทุกวันนะครับ มีทุกวันนะครับ กดเข้าไปดูก็ได้ครับ มีตั้งแต่วันอาทิตย์ แล้วก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ คนที่ติดตามก็เข้าไปดูและคนที่ชอบเลขตัวไหนก็เลือกซื้อเอา นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอให้ท่าน มีความสุขความเจริญนะครับ ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ